กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับมีรายการบั้งไฟมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ รายการบั้งไฟนะครับวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมอ่ะ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ทำการจุด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไอขอบคุณข้อมูลจากกะทิลอยฟ้านะครับผมทีมงานกะทิเพจกะทิลอยฟ้านะครับเป็นโพสต์เมื่อยี่สิบกว่านาทีที่แล้วนี้เองนะครับผมอ่ะ จุดบั้งไฟบ้านโน่นกอกนะครับตำบลสหธาตุอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งฟิวเจริญครับบั้งที่สอง สิริพรนะครับบั้งที่สามเสื้อเทาครับบั้งที่สี่ดาวดวงไม้ครับบั้งที่ห้าหนุ่มกทมบั้งที่หก หนุ่มเมืองศรีบั้งที่เจ็ดหนุ่มรถพ่วงบั้งที่แปดเจ๊ป้อมบวกอ่างศิลานะครับบั้งที่เก้า โดเจริญครับ บั้งที่สิบ สตาร์บอยบวกกำไรแสนครับบั้งที่สิบเอ็ดโกแก่ สิบสองสามเทพสิบสามไพสีทองสิบสี่สอราชวงศ์สิบห้าหำและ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 สิบหก เจนงไก่สดสิบเจ็ดลูกชายผู้น้อยสิบแปดเทพสมพรสิบเก้าอเฉลิมพลยี่สิบนครหนองไห้ยี่สิบเอ็ดโกยคำสีไหยี่สิบสองกะทิทองคำก้อนบักใหญ่ <laughs> บั้งที่ยี่สิบสามแกแดหนึ่งยี่สิบสี่แกแดสองตุลาการโดยไอแกแดเมืองมหาพร้อมทีมงานชุดใหญ่มกมอกนะครับผมฮะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม อ่ะส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดกะมีให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผม เจป้อมบังที่หนึ่งเลยนะครับเจป้อมบวกอ่างศิลานี่น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับผม บังที่สอง สตาร์บอยนะครับนอนอิ่มนอนเต็มครับเหลือแต่หมานครับบังที่สามสามเทพนะครับสามเทพก็เป็นบังไฟอ่า ฟอร์มหลังๆก็บ่ค่อยดีปานใดแต่ว่าลุงหลอดว่าเชียร์ได้นะครับลุงหลอดว่ามื้อนี้มาดีแท้นะครับผม แล้วก็ราคาก็สิบ่สูงปานใดนะครับอีกบางหนึ่งลูกชายผู้น้อยนะครับฟอร์มกำลังมานะครับผมฟอร์มกำลังดีกำลังฮอตนะครับผม แล้วก็เทพสมพรนะครับ เทพสมพรนี่ลุงหลอดว่ามื้อนี้น่าจะที่ลี่นะครับ สมาชิกนะนะครับผม ให้พิจารณาเอานะครับผม หาปังหามัดเดานะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผม ก่อนออกเดินทางก็เช็คก่อนนะครับ ว่าจริงแท้ส่ำใดนะครับผม สำหรับลุงหลอดเองก็อ่ะ ฝนฟ้าก็ยังครึ้มอยู่นะครับ บ้านลุงหลอด ลุงหลอดก็บ่ได้ออกเดินทางดอกนะครับผม อ่ะ รอพี่รอน้องก่อนนะครับผม อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ